สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบผมชาเชี่ยวชาญนะครับเช่นเดิมนะครับบ้าบอมากครับสำหรับอาร์เซนอลเมื่อวานนี้นะครับนำนะครับ2-0ในครึ่งแรกนะครับส่วนทางด้านครึ่งหลังนะครับไม่เอาอะไรเลยนะครับก็ไม่สามารถที่จะผลิตประตูเพิ่มนะครับก็ถือว่าชนะได้อยู่นะครับแต่ไม่ได้ข้ามเลทกันไปนะครับก็ถือว่าผมเนี่ยพลาดเป้าไป3วันติดแล้วนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับ1คู่สนามนะครับที่คัดมานะครับให้เพื่อนได้ติดตามก็วันนี้ผมโฟกัสไปทางด้านพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นทางด้านจ่าฝูงครับลิเวอร์พูลนะครับเปิดรังแอนฟิลด์นะครับพบทางด้านดาบคู่ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผลงานของทางด้านลิเวอร์พูลนะครับในเกมที่แล้วนะครับพวกเขาเนี่ยเอาชนะทางด้านไบรตันครับ2-1ในบ้านนะครับความพร้อมก่อนลงสนามครับจะนำทัพมาโดยทางด้านหลุยส์ดีอาร์ตครับดาวินนูเยสครับโมฮัมเหม็ดซาร่าครับเป็น3แนวรุกแดนหน้านะครับส่วนแผงกลางก็จะมีทางด้านอเลซิสแม็กอาริเตอร์นะครับรวมถึงทางด้านวาตารุเอนโดนะครับเป็นตัวบัญชาเกมแดนกลางนะครับส่วนทางด้านดาบคู่ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับในเกมที่แล้วพวกเขาเนี่ยเสมอกับทางด้านฟูลแลมไปที่3-3ครับในส่วนในการนำทัพของทีมครับวันนี้จะใช้งานทางด้าน2กองหน้าคู่ครับอย่างทางด้านเบนจามินเบลลิงตันครับจับคู่ของทางด้านโอลิเวอร์แม็กซ์เบอร์นี่ครับแผงกลางก็จะมีทางด้านเบนจามินออสบอนนะครับรวมถึงด้านกุสตาโวฮาเมอร์นะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนั่นเองนะครับ มุมมองทัศนะส่วนตัวนะครับสำหรับคู่นี้ครับค่อนข้างที่จะมาแพงจริงๆครับ 2.75 เลยทีเดียวนะครับในเลทกำแพงนะครับ head to head นะครับที่เจอกันครับในบ้านของท่านเชฟฟิลด์นะครับในครึ่งฤดูกาลแรกครับก็ลิเวอร์พูลนี่บุกไปเยือนชนะมาที่ 2-0 นะครับวันนี้นะครับความมุ่งมั่นของทางด้านลิเวอร์พูลนี่พวกเขาเนี่ยต้อง3แต้มสถานเดียวเท่านั้นนะครับเมื่อวานนี้อาร์เซนอลเก็บชัยชนะได้รวมถึงด้านแมนซิตี้นะครับผมเชื่อว่าวันนี้ยังไงก็3แต้มชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าเปิดมาแพง 2.75 น่าจะพิชิตได้นะครับ3ขั้น4ขั้นน่าจะไปถึงนะครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ทางด้านลิเวอร์พูลนะครับในส่วนท่านใดครับที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับรวมถึงทางด้านแอปพลิเคชันเกี่ยวครับ @ch09 นะครับอย่าลืมครับมี at sign หน้าครับมาเป็นสมาชิกครอบครัวในชมรมได้นะครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยนะครับ